คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่สิบหกมีนาหกห้านะครับมาแล้วนะครับสวนแตงนะครับสวนแตงงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมสามตัวงวดนี้ให้มาห้าชุดนะครับ เก้าห้าสาม เจ็ดหกหนึ่ง เก้าสามเจ็ด เก้าเจ็ดหนึ่ง สามหกหนึ่ง เก้าห้าสาม เจ็ดหกหนึ่ง เก้าสามเจ็ด เก้าเจ็ดหนึ่ง สามหกหนึ่ง สองตัวนะครับ หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าสาม เจ็ดสาม เก้าสาม ห้าสาม เจ็ดสาม เก้าสาม สองตัวนะครับเด่นให้หลักหนึ่งรองให้หลักสามนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับสวนแตงนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณ ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่สิบหกมีนาหกห้านะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับวิ่งล่างนะครับตัวเดียวนะครับ ฟ้าใหม่นะครับเม็ดเดียวฟ้าใหม่นะครับวิ่งล่างนะครับ ตัวเดียวให้หลักแปดนะครับเด่นแปดวิ่งแปดลูดแปดนะครับสายวิ่งสายลูดชอบแปดงวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชมแปดนะครับ แปดศูนย์ ศูนย์แปด แปดศูนย์ ศูนย์แปด แปดศูนย์ ศูนย์แปดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับวิ่งล่างเลขแนวทางรัฐบาลไทยนะครับตัวเดียวนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ งวดวันที่สิบหกมีนาหกห้านะครับเลขบนนะครับ อินทรเทวนครนะครับ อินทรเทวนครนะครับเด่นบนนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลักแปด หลักสี่หลักห้าหลักเจ็ด หลักแปดหลักสี่หลักห้าหลักเจ็ด หลักแปดหลักสี่หลักห้าหลักเจ็ดนะครับจับคู่เลยนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับชอบแบบไหนจับคู่เลยนะครับถูกใจท่านผู้ชมนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมที่เคารพผิดถูกไปว่ากันนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกๆวันนะครับโชคดีมีโชคนะครับหมานๆเฮงๆปลดหนี้ปลดสินทุกทุกท่านสวัสดีครับ